หน้าได้หรือเปล่าเห็นได้หันมาสิศหนึ่งสองสามรึปะได้ไงสวยที่สุดเลยเฮ้ยไม่มีใครสวยเท่านี้มาก่อนเลยเกินเกินยีดอกเกินผัวผัวชมโถนานๆผัวจะชมขอจูบทีได้ไหม ไม่สวยอย ö, ่างนี others, ้นะฮะพี right ่ไม่ชมอะไรตรงนี้เอาชีวิตเกิดมาไม่เคยเจอใครที่รู้มยพี่ทำอะไรพี่ผ้าคนเยอะนะี่อ้าวอ้าเอ้าวอ้าโอ้ยโอยเล่นลิเกไม่ได้หเอาไปเถอะ หมอเหม่อพูดยังไงช่างแม่งเฮ้เอาแม่งหมดเรื่องหมดราวไปเดี๋ยวกูค,นนคืนนี่กูนอนก็หลานเองมึงเข้าห้องเถอะไม่ได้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 หมอ,อไม่ใช่พอใช่แม่ช่างแม่ง